หลังจากผูกวัวแล้วครับพี่น้องครับก็แดดออกแล้วนะครับก็จะไปเปิด น้ำโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ ทางนู้นนะครับพี่น้องครับนี่ครับก็ผูกวัว ตามสวนนะครับก็จะปล่อยน้ำ เปิดใส่ถังไว้นะครับเพราะว่า ไม่ต้องรีบในการเอาเข้าร่มให้กินน้ำครับก็เราก็ใส่ถังไว้เลยนะครับ ครับก็ใช้วิธีนี้ครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
มาดูวัวครับตอนเช้าๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับเอาวัวออกไปกินหญ้านะครับ ตามทุ่งนาครับพี่น้องครับช่วงนี้ราคาวัวนะครับ มีแต่ราคาไม่ดีครับช่วงนี้นะครับ ก็ตามตลาดนัดก็คึกคักครับ คึกคักก็ไม่รู้ว่า พ่อค้าในห้อยครับ บอกว่า จะซื้อแต่วัวตัวผู้นะครับตัวอ้วนนะครับเพราะว่า วัวเนื้อจะทำวัวเนื้อนะครับถ้าวัวผอมนะครับทำเนื้อไม่ได้ครับพี่น้องครับเลือกซื้อ แต่วัวอ้วนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับไม่รู้จะเลี้ยงวัวพันธุ์อะไรครับตอนนี้นะครับเป็นกระแสข่าวนะครับ พ่อค้าจะเลือกชาโลเล่ แบงกัสบีฟมาสเตอร์นะครับส่วนบรามันนะครับเงียบเลยครับพี่น้องครับแต่ผมก็ยังจะเลี้ยงบรามันครับผมไม่ไม่ตามกระแสครับพี่น้องครับ สักวันนะครับ วัวก็กลับมานะครับ เนี่ยนะครับตามกระแสไม่ได้นะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ อะไรที่เป็นกระแสก็ไม่ตามนะครับเดี๋ยวก็จะหายไปเองนะครับอย่างเช่นโครงการวัวที่ มีมานะครับก็เงียบไปแล้วนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ ใครขายได้แบบไหนก็ให้ขายไป แต่ผมจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้นะครับเพราะผมชอบในสายพันธุ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าชาโลเล่นะครับ บีฟมาสเตอร์แบงกัสนะครับ จะเลี้ยงง่ายนะครับเนื้อเยอะนะครับ เราจะไม่ตามกระแสนะครับยิ่งวัวถูกขนาดนี้นะครับ จะไปซื้อชาโลเล่มาเลี้ยงมันก็ลงทุนอีกนะครับเราเอาที่ทุนเรามีดีกว่านะครับ ตลาดนัดคึกคักนะครับผมไม่รู้ว่า พ่อค้าต่างประเทศเพื่อนบ้านเราเวียดนามนะครับ กัมพูชานะครับที่เข้ามานะครับ มาปั่นกระแสตลาดนัดหรือเปล่านะครับ ก็ว่าค่าเงินบาทของเราด้วยนะครับที่เขาเข้ามานะครับพี่น้องครับ ผมก็เป็นคนอาชีพเลี้ยงวัวนะครับ ไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่นายฮ้อยนะครับนายฮ้อยก็กดราคาอย่างเดียวนะครับตินั่นตินี่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายที่ตลาดนัด ปั่นราคาให้สูงนะครับถ้าวัวราคาแพงจริงครับพี่น้องครับ นายฮ้อยก็ต้องมาตามบ้านแล้วนะครับตามพี่น้องที่เลี้ยงวัวซื้อนะครับเช้ามาเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาดูวัวก่อนแล้วนะครับตกลงราคาได้ก็เอารถมาขึ้นวัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องเกษตรกรครับผมช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วครับการเลี้ยงวัวเนาะนะครับถ้าประเทศไทยเรานะครับ ให้พี่น้อง นะครับ ได้ ทำเนื้อเองนะครับราคาก็จะ ดีนะครับทีนี้นะครับ วัวถูกราคาเนื้อแพงนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับเราทำเนื้อเองไม่ได้ครับมันผิดนะครับบอกว่าวัวไม่ผ่านมาตรฐานนะครับ ติดโรคนั่นติดโรคนี่นะครับเนื้อไม่ได้คุณภาพนะครับ ต้องไปอยู่ในรูปของ อ่าโรง โรงเชือดนะเป็นเนื้อชำแหละเนื้อนะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเราสามารถ แปลง เนื้อได้เองนะครับ เราก็ได้กินเนื้อได้ทานเนื้อที่ราคาถูกลงนะครับตอนนี้นะครับ กิโลละสองร้อยแปดสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับเนื้อวัวนะครับก็ไม่ใช่ว่าถูกแต่ วัวที่เป็นตัวนะถูกครับพี่น้องครับ ตัวละ ห้าพัน นะครับนี่นะครับ ตัวละ สี่พัน ก็มี สามพัน ก็มีนะครับ อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับต่อให้วัวมีราคาหลักร้อย ผมก็เลี้ยงครับผมไม่ทิ้งนะครับ ถึงวัวราคาถูกก็จริงนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งวัวกลับมาแพงนะครับเราจะต้องไปหาวัวแล้วเราก็ต้องซื้อเสียเวลาไป สองสาม ปีถึงจะได้วัวขายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงเท่าที่มีเลี้ยงเท่าที่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ใครมาซื้อถูกราคาถูกใจกันผมก็ขายนะครับอย่างตัวสาวเนี่ยครับ คนก็ถามมาเยอะนะครับแต่ผมไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ท้องนะครับท้องแรกนะครับท้องได้สามเดือนแล้วครับพี่น้องครับ ก็ผมจะขายก็คือตัวผู้เนี่ยตัวนี้ครับ นี่ครับผมสวนสะพายแล้วนะครับช่วงนี้จมูกเขาหายแล้วนะครับเขาก็เริ่มกินหญ้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขุนแล้วนะครับ เนี่ยครับบราห์มันครับเดี๋ยวผมก็จะขุนแล้วพี่น้องครับแดงแป๊ดๆเข้มๆครับนี่ นะครับวัวขวบหนึ่งครับหนึ่งขวบแล้วนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขุนเขาแล้วนะครับ ก็เริ่มขุนแล้วครับว่าจะเริ่มปีหน้านะครับ ขุนไปเรื่อยครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับเพราะว่าเห็นบอกว่า ชอบวัวเนื้อนะครับวัวผอมๆไม่เอานะครับแต่ผมก็ขุนมานานแล้วนะครับก่อนที่ผมจะขายผมก็ขุน ขุนให้เขามีเนื้อแล้วก็ขายเดี๋ยวแล้วครับพี่น้องครับเนาะนะครับ อ่าถ้าไปตลาดนัดเนี่ยเขากดราคาผมแน่นอนครับลักษณะนี้นะครับ นะครับ เมื่อก่อนนะครับเมื่อห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วเนี่ยครับตัวนี้ก็ประมาณ สองหมื่น แหละครับ แต่ตอนนี้เหลือหลักพันแล้วพี่น้องนะครับ ต้องเลี้ยงกันไปสู้ๆกันไปครับ ไม่มีใจรักจริงเลี้ยงวัวไม่ได้ครับช่วงราคาถูกแบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วัวขวบเดียวครับพี่น้องครับ แม่ของเขาก็ มีกำหนดคลอด วันนี้นะครับแต่ว่า ยังไม่เจ็บท้องเท่าไหร่ครับมันก็อาจจะ ขัดเคลื่อนนิดนึงครับวัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปขุน นี่นะครับ รอขุนอย่างเดียวครับ นะครับโครงสร้างดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับอากาศเย็นนะครับโครงสร้างดีนะครับ เนี่ยสวนสะพายใหม่ๆครับก็จมูกดีหายแล้วนะครับกินหญ้าได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มขุนแล้วนะครับ นะครับขุนไปนะครับ ราคาวัวต้องสู้กันไปครับพี่น้องครับ นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าราคาถูกใจตรงกันขายนะครับเหมือนกันครับ นี่ครับ มารับเองเด้อพี่น้องครับถ้าสนใจนะครับ มารับเองนะครับมาดูวัวได้นะครับ ที่ สุรินทร์ครับวัวอยู่ที่สุรินทร์ครับมาดูวัวได้ครับ ก็ มาดูวัวได้ครับทักมาทางข้อความได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เช้าๆนะครับนี่ครับก็ แม่สาวนะครับ ท้องได้สามเดือนนะครับ โครงสร้างดีครับพี่น้องครับ ก็ยังไม่เป็นเลือดร้อยเต็มนะครับเพราะว่าผม พัฒนามาจากวัวพันธุ์ไทยแท้เลยครับนี่ครับพัฒนามาห้าสิบปีแล้วพี่น้องครับ นี่จาก รุ่นแม่สู่ลูกนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าแดงเข้มนะครับ ผมชอบวัวแดงนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ สายพันธุ์ของผมเป็นวัวไทยเป็นวัวสีขาวนะครับ ก็เห็นไหมครับเวลาพัฒนามาก็จะมีสีขาวปนนะครับ นี่ครับแต่ว่าลูกออกมาจะแดงทุกตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับลักษณะนะครับก็สามเดือนแล้วครับ วัวใหม่วัวสาวนะครับ ขนาดท้องได้สามเดือนครับโต ตัวเริ่มเลยครับถ้าคลอดมาตัวที่สองนะครับก็จะ ใหญ่นะครับโครงสร้างดีนะครับถือว่าโครงสร้างดีนะครับ ก็ สู้ๆกันไปครับพี่น้องครับราคาวัวเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเลี้ยงนะครับเราอาชีพก็คืออาชีพเลี้ยงวัวครับพี่น้องครับจะไม่มีอาชีพไหนแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับก็เราเลี้ยงวัวมาตั้งแต่ไหนนะครับเมื่อก่อนราคาวัวดีนะครับวัวก็ คนก็เลี้ยงวัวเยอะพอราคาวัวถูกนะครับวัวก็ คนก็ไม่ค่อยเลี้ยงนะครับก็ปล่อยให้ผอมบ้างนะครับถ้าวัวผอมไม่มีราคาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องนะครับไปขาย นะครับก็ได้ราคาถูกถ้าถ้าวัวอ้วนนะครับ เข้าตลาดนัดเลยเนี่ยพ่อค้าก็วิ่งมาแล้วครับพี่น้องครับอยู่ที่เราปล่อยราคาแล้วครับพี่น้องครับ มันช่วงนี้นะครับ วัวราคาดีก็คือวัวอ้วนอย่างเดียวนะครับวัวผอมไม่ดีครับพี่น้องครับนั่นแหละครับ ตอนนี้พ่อค้าเลือกซื้อที่อ้วนครับพอขายไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับถ้าวัวผอมนะครับ ซื้อไปเสียเวลาในการไปขุนอีกนะครับก็เปลืองต้นทุนนะครับนี่นะครับพ่อค้าจะเป็นแบบนี้ครับทุกวันนี้นะครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับพี่น้องชาววัวของเรานะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ